สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการนำสูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ไปใช้ในโจทย์เนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็แทนค่ายังไงบ้าง ซึ่งไม่ยากเลยง่ายมากๆนะคะ เด็กๆทำได้แน่นอน ไปดูกันเลย เริ่มนะคะ อ่ะลองคิดข้อนี้ดูเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ ครูบอกว่าใช้สูตรอะไรนะ ถ้ามีการเปลี่ยนสถานะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะคะอ่ะลองอ่านโจทย์ ต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าใดในการทำให้แท่งเหล็ก แท่งโลหะเงิน หนึ่งร้อย กรัม อุณหภูมิ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดี ความร้อนแฝงจำเพาะของเงินเท่ากับ สองจุดหก แคลอรี่ต่อกรัม ที่เราคุยกันเมื่อกี้คือ Q สูตรนะคะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล โดย Q คือปริมาณความร้อน M คือมวลนะคะ โดยข้อนี้โจทย์ให้มวลมาไหม ให้มานะคะ ก็คือแท่งโลหะเงิน หนึ่งร้อย กรัม ตรงนี้ก็คือมวลหรือว่าตัวแปร M นั่นเองนะคะ อุณหภูมิ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส หลอมเหลว ทั้งหมดพอดีอ่ะตรงจุด เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ คือ จุดหลอมเหลวของเขาอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็ให้มาอีกอันนึงคือค่าความร้อนแฝงจำเพาะของเงินเท่ากับ สองจุดหก แคลอรี่ต่อกรัม อืม อันนี้คือตัวแปร L นะคะ เขาให้หา Q แล้วก็ตั้งเลยค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช่ไหมคะ M คือ หนึ่งร้อย คูณกับ L ก็คือ สองจุดหก นะคะ ก็เป็น สองจุดหก คูณ หนึ่งร้อย ก็ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ใช่ไหมคะ ใส่จุดหนึ่งจุดแบบนี้ หน่วยเป็นแคลอรี่นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ Q หรือว่าปริมาณความร้อนนะคะ ที่ ได้รับต้องเท่ากับ สองร้อย หกสิบ แคลอรี่ ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะฮะ ลองดูข้อต่อไปนะคะ ใครไม่ทันก็กลับหรือว่ากด pause ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกราฟที่แสดงถึงจุดจุดนั้นนะคะ เมื่อกี้เนี้ยเขาบอกว่า เจ้าเงินน่ะ อุณหภูมิ เก้าร้อยหกสิบสอง ใช่ไหม ต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ถึงจะหลอมเหลวหมดพอดี อ่า ก็คือเขาให้คิดท่อนนี้ ใช่ไหมคะ ถ้าอุณหภูมิคงที่แบบนี้นะคะ เรารู้เลยใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะคะ แต่ถ้าสมมุติจุดเมื่อกี้นี้ เขาให้เราคิดท่อนนี้ ท่อนที่ครูจุดสีดำนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแบบนี้ เราต้องใช้สูตรของเรื่องที่แล้วก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ใช่ไหมคะ ตรงสีดำนี้นะ อืม แต่อันเนี้ยเขาพูดถึงการเปลี่ยนสถานะ ถ้าเปลี่ยนสถานะต้องใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะคะ ลองข้อต่อไปดูนะคะ ข้อต่อไปก็ไม่ยากเลยนะ อ่ะ ปริมาณความร้อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แคลอรี่ ให้พลังงานความร้อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แคลอรี่ แก่ของแข็ง A มวล สองร้อยห้าสิบ กรัม และปรากฏว่าของแข็ง A เนี่ยนะ มีอุณหภูมิคงที่ อ่า keyword อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อุณหภูมิคงที่ แต่เปลี่ยนสถานะ โอ้ ตรงนี้ก็ keyword อีกที เปลี่ยนสถานะ จากของแข็งเป็นของเหลว ทั้งหมด นะ ถามว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของสาร A เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าใครอยากคิด pause ได้เลยนะคะ ครูจะเฉลยแล้วนะ นะคะ ปริมาณความร้อน อ่า อันนี้เขาให้ ปริมาณความร้อนมา ปริมาณความร้อนก็คือตัวแปร Q ถูกไหมคะ อ่ะ ต้องถามก่อนว่าโจทย์เนี้ยใช้สูตรอะไร ถ้าเราเห็น keyword นะเด็ก ถ้าเราเห็น keyword แบบนี้นะคะ เขาบอกเราเลยว่าอุณหภูมิคงที่เกิดการเปลี่ยนของสถานะ สูตรที่เราใช้จะไม่ไปไหนเลยค่ะ ถ้าอุณหภูมิคงที่มีการเปลี่ยนสถานะแบบนี้จะใช้สูตร Q เท่ากับ M L แน่นอน อ่า อุณหภูมิคงที่มีการเปลี่ยนสถานะ ใช้สูตรนี้แน่นอนค่ะ ใช้สูตรนี้แน่นอน อ่ะ แล้วดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาบอกว่าให้ปริมาณความร้อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แคลอรี่ อันนี้คือปริมาณความร้อนก็คือตัว Q นั่นเองนะคะ Q ให้ Q มา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แคลอรี่ แล้วก็ให้มวลของสาร A มา สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มวลอันนี้ก็คือตัวแปร M นั่นเองนะคะ ตัวแปร M งั้นเราดูซิ เรารู้ละ เรารู้ Q เรารู้ M โจทย์ให้หาความร้อนแฝงจำเพาะก็คือหา L นั่นเองนะคะ อ่ะ ลองเขียนใหม่อีกทีหนึ่ง Q เท่ากับ M L อยากหา L ใช่ไหม ก็ทำให้ L อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้ L อยู่คนเดียว อ่ะ เราก็ย้าย M มาอีกฝั่งหนึ่ง ถูกไหม M คูณกับ L อยู่ก็เอามาหารนั่นเอง ก็จะเป็น Q ส่วนด้วย M แบบนี้นะคะ เท่ากับ L ย้ายข้างให้สวยๆหน่อยก็จะเป็น L เท่ากับ Q หารด้วย M นะคะ โดย Q จดให้มาแล้วก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แคลอรี่ หารด้วย M ก็คือสองอ่าสองร้อยห้าสิบแคลอรี่นะคะอ่าศูนย์ตัดศูนย์แบบนี้เนาะคูณกันหารกันออกมานะคะ ก็จะได้เป็นห้าสิบนะคะ L เท่ากับห้าสิบหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมแบบนี้นะคะคำตอบข้อนี้คือห้าสิบนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลย ลองดูอีกข้อหนึ่งละกันนะคะ ลองทำโจทย์อีกข้อหนึ่งดูนะคะ ข้อนี้ยาวนิดนึงนะคะ มาลองดูกัน น้ำมวลสองร้อยกรัม อุณหภูมิหนึ่งอ่าอุณหภูมิสิบห้าองศาเซลเซียส วางไว้ในช่องแข็งขยับก่อนวางไว้ในช่องแข็งนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาทีเลย เมื่อผ่านไปแปดนาทีเนี่ย พบว่าน้ำเริ่มเป็นน้ำแข็งนะคะ และเมื่อสิบสามนาที พบว่าน้ำกลายเป็นน้ำแข็งจนหมดพอดี จงหาว่าน้ำสูญเสียความร้อนไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะคะ โดยให้ความร้อนจำเพาะของน้ำเนี่ยเท่ากับหนึ่งแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส และความร้อนแฝงจำเพาะของของเหลวนะคะ อยู่ที่แปดสิบแคลอรี่ต่อกรัม อืม ข้อนี้ดูให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ เราต้องดูว่าเราต้องใช้อะไรกันแน่ อย่าให้โจทย์หลอกนะคะ ให้เวลงเวลามาได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะเด็กๆ ครูแนะนำให้เด็กวาดรูปก่อน ลองวาดรูปดู ตอนแรกเขาบอกว่าน้ำนะคะ อ่า น้ำเป็นแก้วละกัน ใส่ไว้ในแก้วนะคะ น้ำมวล มวลก็คือ M ถูกไหม นี่ น้ำมวลสองร้อยกรัม มวลก็คือ M สองร้อยกรัม อ่า อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส โทษทีค่ะ อ่า อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือ T เท่ากับ สิบห้า องศาเซลเซียส แบบนี้ ตอนแรกเป็นน้ำเนาะ อืม แล้วเอาไปไว้ในช่องแข็ง วัดอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาทีเลย เริ่มกลายเป็นน้ำแข็ง เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้คืออุณหภูมิเท่าไหร่คะเด็กๆ คืออุณหภูมิ ศูนย์องศาเซลเซียสถูกไหม อ่าเขากำลังจะบอกเราว่าพอเอาไปไว้ในตู้เย็นเนี่ยน้ำเริ่ม ลดอุณหภูมิจาก สิบห้า องศาเซลเซียสเป็น ศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิมีการลดลง เป็นน้ำอยู่นะเป็นน้ำอยู่ อ่า มวลเท่าไหร่คะ มวลก็เท่าเดิมใช่ไหมไม่ได้เทออกเทเข้าเลยเท่าเดิม นะคะก็คือสองร้อยกรัม แล้วอุณหภูมิ กลายเป็นศูนย์องศาเซลเซียสครูให้อุณหภูมิตอนแรกเป็น ที หนึ่ง แล้วกันนะคะอุณหภูมิตอนแช่ตู้เย็นต่อไปเป็น ที สอง อืมแล้วเมื่อแช่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่าน้ำเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งจนหมดเลย น้ำเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนสถานะขึ้นอุณหภูมิจะ คงที่นะคะ อุณหภูมิจะคงที่ น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้ว อืมเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้วมวลก็ สองร้อยกรัมเท่าเดิมใช่ไหมอุณหภูมิ คงที่คือเท่าไหร่คะ คงที่จากเดิมตรงนี้ก็เป็น ศูนย์องศาเซลเซียสเท่าเดิม เขาถามว่าเขาน้ำแก้วเนี้ยสูญเสียความร้อนไปเท่าไหร่ เราก็จะต้อง คิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยนะคะอ่ะง่ายสุดที่เราเรียนเมื่อกี้คือถ้าเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ M L ถูกไหมเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ M L นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอันนี้เราเรียนไปครั้งก่อนนู้นแล้ว เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตรงนี้นะคะสูตรที่ใช้จะเป็น Q เท่ากับ M C delta T นะคะแล้วถ้าเขาอยากรู้ตั้งแต่จุดหนึ่ง ถึงจุด สอง อ่ะเอาเป็นสองอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะอันนี้จุดสาม ถ้าเขาอยากรู้ตั้งแต่จุดหนึ่งถึงจุดสามเลยอ่ะเราก็คือเอาข้อมูลของ อันเนี้ย มารวมกัน โอเคไหมเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันเอาเราเริ่มจาก คิดที่ก้อนหนึ่งก่อนก็ได้นะคะจากตอนนี้ก่อนอ่า Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ตรงนี้ก่อน ลองไปดูกัน อ่ะอันนี้เป็นแนวคิดนะคะตอนแรกน้ำอุณหภูมิสิบห้าองศาเซลเซียสลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆจนกลายเป็นน้ำอุณหภูมิ ศูนย์องศาเซลเซียสและก็กลายเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เลยค่ะน้ำถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตรงนี้เราต้องใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ส่วนบริเวณตรงนี้น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล เปลี่ยนสถานะเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ นี่กราฟแบบนี้เลย เนาะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เปลี่ยนสถานะใช้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล เราเริ่มก่อนนะคะเมื่อกี้นี้เขาบอกว่ามวลของน้ำเนี่ยคือ สองร้อยกรัมอุณหภูมิสิบห้าองศาเซลเซียส อ่าตอนแรกอุณหภูมิสิบห้าองศาเซลเซียสแล้วก็ลดลงไป เป็น ที สอง ที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ อ่า ความร้อนจำเพาะ เท่ากับ หนึ่งนะคะแล้วก็ความร้อนแฝง เท่ากับแปดสิบ อ่าเมื่อกี้นี้เราคิดล็อตแรกก่อนนะเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิขึ้นเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะโจทย์ให้ M มาแล้ว M คือ สองร้อยถูกไหมคะคูณกับ C C คือหนึ่งอ่าคูณกับ delta T delta T คืออะไร delta T คือเอา T สองลบ T หนึ่งค่ะ เอา T สอง ตรงนี้ลบด้วย T หนึ่งตรงนี้อ่ะลองทำใหม่อีกทีนึง สองร้อยลอกข้างบนมา สองร้อยมวลสองร้อยกรัมคูณกับ C ความร้อนจำเพาะก็คือหนึ่งคูณกับ T สองก็คือศูนย์ลบด้วย สิบห้า แบบนี้ นะคะเราก็ทำออกมาเป็นสองร้อย คูณกับหนึ่ง คูณกับ ลบสิบห้า นะคะ เราก็จะได้ออกมาว่า Q เท่ากับ สองร้อย คูณ ลบสิบห้าถูกไหม จะได้เป็น สามพัน อ่าใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าด้วย นะคะ และการตอบคำถามเด็กๆ สามพัน แคลอรี่ การตอบคำถามถ้ามีเครื่องหมายลบข้างหน้าแบบนี้นะคะ แปลว่าเขา สูญเสียความร้อนค่ะ แปลว่าเขาสูญเสียความร้อนค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดว่าข้างหน้าเป็นบวกปกตินะคะ ก็คือจะได้รับ ความร้อน แต่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายลบข้างหน้าแบบนี้นะคะ จะแปลว่าสูญเสียความร้อน แต่เวลาเราตอบนะคะ เราก็ตอบว่า สามพัน แคลแบบนี้เลย อ่า สามพัน แคล แบบนี้นะคะ ได้รับ สูญเสียความร้อนไป สามพัน แคลอรี่นะคะ อันนี้คือก้อนแรก Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ ก้อนแรกที่ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แล้วก้อนที่สองอ่ะ อันนี้คือเฉลยนะคะ แบบเมื่อกี้ เนาะ อ่า แล้วก้อนที่สอง ตอนที่น้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็ง ส่วนที่ อ่า สูตรที่เราใช้ก็คือ Q เท่ากับ M L ใช่ไหมคะ M เมื่อกี้นี้โจทย์กำหนดให้มาก็คือ M เท่ากับ สองร้อย กรัม อ่า เท่ากับ สองร้อย กรัม คูณกับ L L ก็คือโจทย์ให้มาเหมือนกันค่ะ ก็คือความร้อนแฝงของการ อ่า หลอมเหลวนะคะ ก็คือ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม แล้วก็คูณกันค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แคลอรี่ นะคะ Q เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน แคลอรี่ แต่คำตอบที่เราจะเอานะคะ ก็คือเราต้องเอาทั้ง Q ก้อนแรกที่เราคิด นี่ Q ก้อนนี้ Q ก้อนนี้นะคะ อ่า สามพัน มารวมกับ Q ก้อนนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ คำตอบก็คือ Q รวม ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน บวกกับ สามพัน แคลอรี่ ก็จะข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แคลอรี่ค่ะ อ่า นี่คือคำตอบของข้อนี้ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าวาดกราฟออกมาได้นะคะ เราก็คิดได้ ก็ไม่ยากเลย แค่คูณเลขเฉยๆ โจทย์จะกำหนดมาให้เกือบหมดเลยเด็กๆ ไม่ยากนะคะ อ่า เด็กๆต้องคิดออกมาในรูปแบบของ กราฟประมาณนี้หรือว่าแบบนี้ก่อน นะคะ ถึงจะ ค่อยๆแทนสูตรลงไป โอเคเราสรุปกันตอนท้ายนิดนึงนะ นี่ก็คือเมื่อกี้นี้นะคะ สรุปตอนท้ายนะคะ เมื่อสารมีการเปลี่ยนสถานะ เมื่อสารได้รับความร้อนนะคะจะเกิดการเปลี่ยนสถานะ การเปลี่ยนสถานะนี้นะคะ จะเกิดตอนที่ อุณหภูมิเป็นยังไงคะ คงที่ นะคะการเปลี่ยนสถานะจะเกิดตอนที่อุณหภูมิคงที่ นะคะอุณหภูมิจะคงที่ เนาะโดย เวลาคำนวณเนี่ยเขาจะมีสูตร เขาจะใช้สูตร Q เท่ากับ M L นะคะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะคะโดย M ก็คือมวลปกติเลย M ก็คือมวลปกติส่วน L นะคะจะเป็นความร้อนแฝง จำเพาะ เพราะว่าที่จำเพาะเพราะว่าแต่ละสารก็จะมี L ที่ไม่เท่ากันนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนอุณหภูมิ สารเปลี่ยนอุณหภูมิ สารเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ สารจะเปลี่ยนสถานะไหมเอ่ย สาร จะ ไม่เปลี่ยนสถานะนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิสารจะไม่เปลี่ยนสถานะ อืมสารจะไม่เปลี่ยนสถานะนะคะสูตรที่ใช้ก็คือ Q เท่ากับ M C delta T นะคะสูตรที่ใช้คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เหมือนเดิม M ก็คือมวล นะคะ C ก็คือ ความร้อนจำเพาะ ส่วนอันสุดท้าย delta T นะคะ delta T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะได้มาจาก T สองลบ T หนึ่งนะคะอ่าโดยเวลาที่เราคิดออกมาถ้าเกิดว่าเลขติดลบอ่าเลขติดลบ แสดงว่าสูญเสียความร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขเป็นบวก เท่ากับได้รับความร้อนแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะ อีกนิดนึงครูขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้เราบอกกันไปว่า L เนี่ยนะคะ คือความร้อนแฝงจำเพาะ ความร้อนแฝงจำเพาะมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม ถูกไหม หรือ หรืออีกอันนึงก็คือเป็นจูลต่อกิโลกรัม อืม ถ้าเกิดว่ามันเป็นหน่วยจูลต่อกิโลกรัมแบบนี้เด็กๆ เด็กๆต้องเปลี่ยนมวลด้วยนะ เปลี่ยนมวลให้เป็นหน่วยกิโลกรัม หน่วยกิโลกรัมนะคะ อืม ถ้าเขาเอาหน่วยนี้มาให้เรา เราต้องเปลี่ยนมวลให้เป็นหน่วยกิโลกรัมด้วย เช่นเดียวกันค่ะ เจ้า C เนี่ย ความร้อนจำเพาะนะคะ หน่วยของเขาก็คือ แคลอรี่ กรัม องศาเซลเซียส แบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกหน่วยหนึ่งก็คือจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ ถ้าเป็นหน่วยเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัมก่อนเช่นเดียวกันนะคะ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาใบงานแปะไว้ให้เด็กๆลองทำนะคะ ทำได้ไม่ได้ยังไงสามารถทักครูมาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องเครียดถามได้ตลอด โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ